เลย
เม็ดก็เอาทิ้ง
นี่
เอาเอาเม็ดโยนใส่น้ำเอาเนื้อมันทิ้ง
ทีมงาน ทีมงานแก้ง่วง
ง่วงแล้วเราไปนอนแล้วกันกินเบิดนี่
แก้วครบสูตรแล้ววะ
โอ้
แต่ประหวานนะ
ชิมก่อนดิชิมก่อนดิ
กินหมดดิ
เออชิมดู
ชิมดูสักคำนะ
มันต้องชิม
รุ่นนี้บ่ได้นอนครับบ่ได้ว่าสิบ่ง่วงเลย
โอ้มือคือ มือคืองามเถอะวะเอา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 
นอนบ่ได้
แสบก็เราเนาะไป
อืม
มันเป็นของคู่กันเลย
อืม อืม
เอาวะ ลองดูดิ
นะฮะ
กินเลย
ที่ยำเขาไว้ว่าเวียงมูแรง
กินรถได้น้อยไงกินได้
ที่ทำไมรู้
ท่าท่าท่า
เขาก็ว่าจะกินนอนก็ว่าจะนอนนะแมลง
เขาก็ยำว่าได้เจ้ เช็ดเกี่ยวอะไร อืมอืมอืม
เสาล่าป่วยต่างหากนะ
อืม
ลาบ่ได้พรุ่งนี้เช้า ผมกินพาต้นเลย
โอ้ลองยิ้มเสียแขวเลยปะ
นี่ไงหลาย
ไอ้ต้นมันไหม
ของแท้ได้เลย
ต้นไม่ใหญ่ดอก
เอ้ ต้น ถึงน้อยใส่ดอกต้นก็ได้
แล้วอยู่ฟังคนฟังนี่มัน ว่าท่านเขาเจ้าดอก
อันนี้สดแทนมากินข้าวต้นเล่นวะ
ว้าเหมือนกับลาบ กินคาโคงก้อย
สด สดก็เนี่ยขึ้นกินทั้งต้นนั่นแหละ โอ้ยเอาละ กินเบอร์หรอกป้านั่น
มันมีเจ้าของคนอยู่เรื่อง
นั่นจะไปหาอีกเสืออยู่
เบิ่งไว้ได้มือใหม่ก็มาต่ออีก
น้ำจิ้มรสเด็ดได้โอ้ย ข้ามมันกันนะ เมื่อบ้านล่าง
เออ
โอ้ย อืม
น้ำจิ้มก็เด็ด มะม่วงก็ต้องเด็ด เด็ดคาต้นเลย
เออ
โตโต
โอ้
โต พอแล้วพอแล้วนาทีกว่าแล้ว
จับเลย
หาลงคลิปอย่างเดียว
ต้องมีคนจะกินด้วยเนี่ย
อ่า
พอพอแล้วคอย
โอ้ มันบ่เบิดแล้วเนี่ยนี่
โอ้ยเบิร์ดเนี่ย
โอ้
โอ้ยเยิ้มๆเลย
มามามาผู้ใดบ่ให้กินมาเอาเด้อบ่ไหวแล้ว
กินบัดนี้ลาป่วยเองหรอมา
<laughs> บ่รอดแท้
ไม่รอดเลย
วะ
สมแห้งหมดแล้ว
รถ
กินน้อยน้อย น้อยๆสมเพียง
โอ้ย อืม
เดี๋ยวไปนั่งตัดต่อคลิปต่ออีก
ต้องเรียบเรียงคลิป
สองนาทีแล้ว
พอมันไม่พอเดี๋ยวจะเทสไปอย่างนี้คิดอยู่ไม่หมดอ่ะ
โอ้
ใหญ่ดูดิจุ๊บเลยเนี่ย
โอ้ยกินกรอบชิ้นลูกมึงแก่ไปแม่งกูแบบ
เอาเกือบเกือบเกือบ
ยังไม่แก่เลย
ลองจะเกือบดูยังไง
ชิ้นนี้ใหญ่ไง โอ้โห
คำหน่อยนะมันแสบจ้ะ
มึงคอมึงจะรู้เดี๋ยวมึงก็รู้ เดี๋ยวมึงก็รู้
สุดยอดเลยวะ แต่การ ตาแจ้งแน่นอน เตรียมตัวรอด
ว่าไป
ของน้ำครบกันหมดเลยนี่พ่อห่อหาห้องหมดห้องน้ำ
คือมีซี
ไม่สิ โอ้แล้วเลิกพูดเลย
อยากจองก่อนเว้ย
อืม อันนี้วิธีแก้สมแล้วสิบอกไง
เอางี้เลยบอก
สมไม่แห้งเนี่ยว่าท่านเนี่ยโอ้
ลองดูลองดู
มันต้อง มันของฝาดฝาดมันตัดสมได้ ระวังเรื่องว่าเสีย ว่าหาเนี่ยโอ้ย คือเดี๋ยวสิมาลงเว้ย ว่าหันสมแห้งคือสิมาลงนี่ใส่สิเลยพี่น้องเอ้ย ให้เราตุ้ยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่กันเลยตุ้ยเลยบ่เนี่ย
มายิ้ม
โอ้ยสมบ่หันห้องสมัครคนน่ะสมแห้งหลาย โอ้ยเอาละนี่ก็ได้ โอ้ไปทิมอีกแล้ว
บ่เป็นหยัง
เนี่ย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 
ไม่เห็น
ตุ้ยเลยเนี่ยตุ้ยเลยเนี่ย
อืมโอ้
อืม
ยอด
ไม่หรอกเนี่ย ก็ผ่านไปเลยริ้วตาแล้ว
ตอนนี้เข็ดฟันแล้ว
อืม ไม่จะถามเรื่องว่า
นี่ให้ออกลงได้
อืมกินกับใบมะยมเนี่ย
อืม แก้ได้แก้ได้ มันสารกันจ้ะ
เอาอีกสักคำดู
นี่เองว่าไปยังผสมเนาะ เศร้าสมหรือไหม โอ้ยเกี่ยวไปหมดแล้ว
เออ
อื
นี่ต้องมาขึ้นให้ลุงดูอ่ะที่ดูอ่ะ
ม อืม
หนึ่งพันแล้ว
ว่าหอม
มันลงเลย
มันนะครับ
บอกแล้วพรุ่งนี้บอกพรุ่งนี้
กินเนี้ยผสมก็กินมองมัน
เออ
กูอยากกินมะม่วงมึงเลย
ลาลาลา
เออ เออเออ โอเคแล้วมั้ง ว่าหมดแดงอะครับหมดแดง
กินกล้วยเนี่ยเขาจะมีผักเนาะ
สะเดาสะเดาบ้านๆนะครับสะเดาบ้านๆสะเดาบ้านๆมันจะมีรสชาติต่างกันแต่ละต้นนะครับต้นนี้ มันมากนะครับแล้วก็ ต้องต้องต้องดีๆว่าดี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  คือสะเดาเนี่ยจริงๆมันเป็นยาแล้วก็กินกับอะไรก็อร่อยถ้าลวก เขาว่าเนี่ยมัน อืม อืม กินแบบเนี้ย มันก็มีขมนะ
อืม
แล้ว ไอ้น้ำจิ้มเนี่ย เขาจะกบรสขมไปอืมเหมือนกับมะขามกับอืม สะเดาเขาตัดกัน ไอ้กินได้ อร่อย ถ้ามีหมูสักหน่อยนะอือหือจัดให้เลยอือหือ
จะให้นะ
นะ เวลาเก็บสะเดามามันก็จะประมาณนี้นะ เราก็จะมาเด็ดกินนี่ได้ใบสองใบอืมมันไม่อร่อยครับ เนี่ย น้ำจิ้มอร่อยๆทำเลยน้ำจิ้มอ่ะ แนะนำนะน้ำจิ้มต้อง
ต้องลำบาก
มะขามเปียก
ลำบากมือกล้องอีกแล้วมั้งน้ำจิ้มหมดอีกแล้วเนี่ย
อืม เหลือไว้
หมดแล้ว
อือ อืม โอเคครับ ลองไปทำดูครับลองไปทำดู ก็จะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วครับสำหรับ อ่า หน้ากากหน้ากากนะที่ว่าหน้ากากหน้าด้านๆ
ใช่
หน้ากากเสือ
เออแล้วก็จะมากินพอดีไม่มีโต๊ะวางครับเดี๋ยวจะ
หน้ากากเสือ
โอ้พี่ขอสะเดาหน่อยขอสะเดาแบบผมๆหน่อย นี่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 สะเดาเขาเรียกอะไรสะเดาสะดุ้งสะดุ้งน้ำร้อน
ใช่เอาจุ่มน้ำร้อนเนี่ย
สะดุ้งน้ำร้อนอ่านะครับก็จะมีประมาณนี้นี่ก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอ้ชิ้นใหญ่มากนะ น้ำลายไหลวะ ขอก่อนนะขอก่อนขอก่อน อือ อืม อือ สะเดาที่จะออกมันๆ ขมๆนิดๆ แล้วก็ หมูเราก็จะ ออกกรุบๆหมูออกกรุบๆอืม อร่อยอร่อย อือ
ไม่เอาละ
อืม
ทำไมอ่ะ โอ้
อือ
ไม่เหนียวอร่อยดี อืม หนูนากินไม่เป็นเนี่ย
เอาน้ำจิ้ม นะมะขาม
อืม
น้ำจิ้มมะขามเปียก
ที่มาถาม
เข้ากันเลยมะขาม
อืมมาถาม
อือ เนาะ ยังไม่ต้องพูดอะไรมากเดี๋ยวขออีกทีนึงก่อน <laughs>
น้ำจิ้มมาถาม มาถาม
มัน มันมาด้วยกันนะไอ้มะน้ำจิ้มมะขามกับไอ้หูหมูเนาะมันต้องเข้ากัน อืมอืม อืมแจ่มทั้งหลาย อืมมีเรามี สะเดา <coughs> สะเดาต้องสะดุ้งไฟเออสะดุ้งน้ำนะครับไม่ใช่
น้ำร้อนเดือดปุ๊บจุ่มเลยขึ้นเลย
อืม ใช่ใช่ ไม่ใช่ต้มนะครับไม่ใช่ต้ม
อืมไม่ได้ต้ม
ไม่ใช่ไม่ใช่ต้มไม่ใช่ลวก
ใช่
มันคนละอย่างกันนะครับ น้ำจิ้มสุดยอดมาก
กินไปกินมาอิ่มนะ ร่างไม่มา กินผักก็อิ่มแล้ว
อร่อย
กินผักก็อิ่มแล้ว
อืม ขอกิน จิตใจ
อืม
<laughs> รอก่อนนะทางนั้น <laughs> ทางนี้กินก่อน
มือกล้องไม่ได้กินแล้ว
อืมอืม
หมดก่อนแล้ว
มันจะลาออกจากตากล้อง
<laughs>
ตากล้องว่าจะลาออก
มือกล้องไม่ได้กินแล้วหมดก่อน
ของดีเขาบอกของดีไม่เหลือ
ของเหลือไม่ดี
อืมอืม อืม อืม
น้ำจิ้มมาขาม กินเลย อร่อย ออกแล้ว
เข้ากัน กับ ไอ้ สะเดา สะเดามันไม่ใช่สะเดาขม อือเดี๋ยว <coughs> จะเหลือไว้ให้ตากล้อง <laughs> สามสี่ชิ้นอยู่ <laughs> วันนี้มันสามชิ้นไม่เหลือ
มาแล้ว
มันอร่อยจริง
ก็เดือด
โอเคครับถ้าใครสนใจครับ
ครับผม
อืม
หน้ากากหมูนะย่างเลย ย่างไฟอ่อนๆย่างไฟอ่อนๆจะไปย่างไฟแรง
อืมต้องใจเย็นๆ
อืมใจเย็นใจเย็น
ย่าง
โอเคครับเดี๋ยวตากล้องไม่ได้กิน